สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนะมาลุยกันต่อนะครับกับเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับเหรียญหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะครับนะสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีครับนะฮะ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดเลยนะครับนะฮะบอกเลยตามต้นตำรับตามตำรานะครับนะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรายการรุ่นนี้นะครับ นะฮะบอกเลยว่านะครับนะอยากให้พี่ๆนะฮะมีเก็บคนละเหรียญ2เหรียญนะครับนะเพราะรุ่นนี้นะครับ นะฮะบอกเลยว่าสุดเลยทีเดียวครับนะและยันด้านหลังครับประมาณนี้พี่ นี่ฮะยันด้านหลังประมาณนี้พี่นะครับยันพระเจ้านะฮะ10ชาตินะฮะมีไว้สักการะบูชาป้องกันสัพภัยภัยพิบัตินะอุบัติอันตรายนะครับลาภยศเจริญแก่ผู้ประเสริฐนะฮะรู้ยิ่งดีนักแลนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะพี่ๆท่านใดนะครับก็นะ ชาชีวิตนะฮะล้มลุกคลุกคลานนะฮะให้บูชาเหรียญยืนนะพี่นะบอกเลยนะครับแนะนำพี่ชายแนะนำให้นะบูชาเหรียญยืนนะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการที่1กันเลยนะครับพี่ๆนะเรามาลุยรายการที่1พร้อมๆกันเลยครับนะฮะ นี่ฮะ รายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อชนวนผิวลุงนะครับลงยาพื้นแดงหน้ากากเงินแท้พี่โอ้โห องค์นี้เปิดมาองค์แรกก็สวยงามเลยพี่นะครับอยากจะเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับนะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดให้พี่ๆรับชมกันแบบสวยๆกันเลยนะครับนี่องค์แรกนะครับเนื้อชนวนผิวลุงนี่ฮะหน้ากากเงินแท้นะพี่นะ นี่ฮะโอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ขอที่350บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2ฮะ นะ รายการที่2นี่ครับเปิดออกมาครับพี่นะฮะ รายการที่2เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนหน้ากากนวะนะฮะลงยาจีวรนะพี่นะลืมแจ้งไปนะพี่นะอันนี้ลังใหม่นะพี่นะลังใหม่เลยพี่นะครับนี่ ครับเพิ่งแกะเมื่อสักครู่นี้คือลังที่2แล้วพี่นะ ลืมเลยพี่นะฮะลืมเลยนะครับคนโทรมาผมลืมเลย ลังที่2นะพี่นะโทษทีลืมแจ้งนะครับ รายการนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นเลขโค้ดอะไรเอ่ยนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวพี่นะเนื้อทองแดงเถื่อนหน้ากากนวะนะครับนี่ฮะลงยาเขียวพี่นะรายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะรายการที่2นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับ นะฮะรายการที่3เปิดมาฮะ โอ้โห รายการนี้ครับ หน้าทองคำออกแล้วพี่นะหน้าทองคำออกแล้วพี่นะขออนุญาตตัดนะพี่นะ ขออนุญาตตัดนะพี่นะ เนี่ยฮะโอ้โห สวยจริงฮะรายการนี้สวยจริงครับพี่ ลงยาเขียวเหนียวซับฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข11นะครับ นะฮะต่อโค้ดเนี้ย ต่อโค้ดอุนะฮะจะสร้างเพียงแค่10เหรียญในโลกนะพี่นะองค์นี้จะสร้าง10เหรียญในโลกนะครับไม่รวมโค้ดอื่นนะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข11นะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะสร้างรวมโค้ด29นี่ฮะรายการนี้นะคะขอที่ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทพี่นะรายการที่3พี่เดือดเดือดนะเมื่อวานผมเปิดได้เลข9นะครับนาลังแรกจะเลข9นะครับพี่ปิดไปแล้ว 3,000 นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่4ฮะรายการที่4เปิดมาพี่เนื้อมหาชนวนต่อโค้ด9รอบนะครับเนื้อมหาชนวนต่อโค้ด9รอบพี่นี่ฮะ มีพี่นะฮะจองอยู่นะเนื้อเพียวๆบอกนะฮะขอจองเนื้อเพียวได้ไหมฮะเหมามันเลยนะครับ มีคนทักมาอยู่นะพี่เมื่อวานนะครับนะได้ไปประมาณ5รายการนะรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข46นะนี่ฮะรายการนี้ขอ250บาทพอพี่นะครับบางคนก็ชอบเก็บเนื้อล่างนะพี่นะเนื้อล่างแบบเพียวๆนะครับต่อโค้ด9รอบนี่ผมว่าคลาสสิกเลยนะครับนะคลาสสิกเลยนะรายการที่5พี่นะครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเนื้อสัตตะลงยาพื้นธงชาติลายนะเฉียงโอ้ยเฮ้ยหลังที่แล้วผมยังไม่ได้ หน้ากากเงินแท้ด้วยพี่นะครับหลังที่แล้วผมไม่ได้นะองค์นี้ นี่ครับหลังที่แล้วผมยังเปิดไม่ได้เลยนะ นี่ฮะรายการที่5พี่ นะหลังที่แล้วผมเปิดไม่ได้ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข18นะฮะรายการนี้ขอที่300พี่นะรายการนี้ขอที่300พี่หน้ากากเงินแท้นะครับรายการที่5นะ ต่อมาฮะรายการที่6ครับ รายการที่6เปิดมานวะลงยาชมพูเลขโค้ดเบอร์หมายเลข7โค้ดนะพี่ โอ้โห องค์นี้ผิวลุ้งๆเลยพี่นะ นี่ฮะผมส่องบอกแล้วรุ่นนี้คมมากพี่นะ รุ่นนี้คมพี่นะครับเนี่ย ถ้าดูในถ้าแกะซีนนะชัดมากกว่านี้พี่นี่ฮะคมๆนะเลขคนเบอร์หมายเลข7ตัวเดียวพี่รายการนี้เนื้อนวะลงยาชมพูโคตรนะรายการที่350บาทพอพี่รายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7ครับพี่ชาย รายการที่7เปิดออกมาพี่เนื้ออัลปาก้าลงยาพื้นแดงลงยาจีวรโค้ดอีกอ่ะ นี่ฮะอัลปาก้าเลขคนเบอร์หมายเลข17รายการนี้เอาไปพี่นะ300บาทพอพี่300บาทพอพี่รายการที่7นะครับ <coughs> รายการที่8นะฮะ รายการที่8เปิดออกมาพี่เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาจีวรนะครับลุ้นไม่ตัดปีกนะฮะลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ฮะ รายการนี้ขอ250บาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข18นะครับใครสนใจลุ้นนะครับลุ้นละ300บาทนะครับ4ลุ้นลดให้ครับ4ลุ้นผมคิดแค่ 1,000 เท่านั้นนะฮะ4ลุ้นคิดเพียงแค่ 1,000 เท่านั้นนะครับพี่ๆนะรายการต่อไปครับนะรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่เนื้อทองแดงมันปูลงยาพื้นฟ้าเนี่ยครับนี่ฮะรายการนี้ขอ220บาท รายการนี้ขอ220บาทเลขโค้ดเบอร์หมายเลข15นะครับเนี่ยรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาพี่เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรนะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข38ครับรายการนี้250บาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะ ฮะลุยกันต่อพี่ต่อเนื่องครับรายการถัดไปครับรายการที่11นะฮะ รายการที่11เปิดมาเป็นเนื้ออาบาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ เนื้ออาบาก้าหน้ากากทองทิพย์พี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข22พี่รายการนี้เอาไป220บาทพอพี่220บาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์22เอาไป2 ยี่นะครับโอ้โห จัดให้นะครับ มาฮะกันต่อพี่รายการที่12เมื่อกี้11นะครับรายการที่2เปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนตอกโค้ด9รอบนะผิวลุ่งๆเหมือนเดิมพี่รายการนี้ขอ25พี่ผิวเดิมอย่างนี้นะครับนะสวยจริงพี่เลขโค้ดเบอร์58นะครับรายการสุดท้ายพอดีนะ ต่อมาครับรายการที่13จ้านะฮะรายการที่13มาลุยกันครับ รายการที่13ขออนุญาตเปิดนะครับ ปึ๊บโอ้โหนั่นเดี๋ยวก็เนื้อเงินพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทนักหลักเงินฮะเลขคนเบอร์เลข32พี่เอาไปพี่220บาทพอพี่ไอ้250บาทพอพี่นะหน้ากากเงินนะครับ250บาทจัดให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดมาพี่นวะต่อ9รอบครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข29นี่ฮะโอ้โหนวะ โคตรสวยเลยพี่นวะรุ่นนี้สวยจริงนะรายการนี้ขอ300พี่นวะเพียวนะครับนะผิวสวยมากนะครับนวะเพียวรายการที่14นะครับต่อมาฮะรายการที่15ครับ รายการที่15ครับเปิดมาพี่โอ้โหเนื้อสตะลงยาเขียวลงยาจีวรครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะ250บาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8นะเลขรวยด้วยพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยพี่เอาไปฮะ250บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่26ฮะ รายการที่26เปิดออกมาพี่เนื้อมหาชนวนลงยาลายเสือขาวดำนะ หูยเสือขาวดำผมก็ยังไม่ได้นะพี่ลังที่แล้วผมไม่ได้นะ เนี่ยฮะเสือขาวดำพี่ เลข code number อะไรพี่นะเลข code number หมายเลขอะไรโอ้โหไม่เห็นด้วยไม่เห็นก็ต้องตัดให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะ มาชมกันพี่ รายการที่16นะครับ รายการที่16เปิดออกมาพี่เลข code number หมายเลข24ฮะโอ้โหสวยนะรายการนี้250บาทพอพี่นะครับรายการที่16นะครับต่อมาฮะรายการที่17ครับ รายการที่7เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนต่อโค้ด9รอบครับ เนื้อทองแดงเถื่อนต่อโค้ด9รอบพี่ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข10นะฮะ เลข code number หมายเลข10พี่นะ250บาทพอพี่นะครับเอาไป2ยี่นะครับ2ยี่พอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่18รายการที่8เปิดออกมาพี่เนื้อทองฝาบาทนะครับต่อ9รอบลงยารุ่นไม่ตัดปีกนะครับรายการนี้เลข code number อยู่ด้านบนนะฮะรายการนี้เลข code number ด้านบนแน่นอนนะครับมองไม่เห็นนะเลข code number หมายเลข32พี่รายการนี้220บาทพอพี่รายการที่18นะครับ ต่อมาฮะรายการที่19รายการที่19เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อทองแดงบิไฟหน้ากากเงินลงยากาแล็กซี่โอ้โหองค์ดาราฮะ หน้ากากเงินแท้องค์ดารามาแล้วนี่องค์ดารา องค์ดาราครับองค์นี้ผมขอนะฮะเลข code number หมายเลข4ขอที่350พี่องค์ดาราขอที่350นี่องค์ปกเลยพี่องค์นี้นะองค์ปกเลยนะครับต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่20นะครับรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผีไฟหน้ากากนวะชื้นแดงครับรายการนี้ขอเหมือนเดิมพี่นะครับ250บาทเหมือนเดิมพี่นะจัดไปพี่นะขอดูเลข code number หน่อยพี่เลข code number นะฮะหมายเลข26พี่นะฮะรายการนี้300นะครับนะสำหรับนี้ก็นะฝากด้วยพี่นะครับขอบคุณพี่ๆที่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ